สวัสดีผมคนส่งแกร็บฟู้ดเอง
เดี๋ยวนั่นช่องกูไอ้มือเนยอุ้ยอุ้ย
อ้าวขอโทษครับ เอยโยสวัสดีผม คนดีคนเดิมของทุกคน ไอ้เหี้ยนี่กา นี่แหละคือสาเหตุที่ทำไมผมถึงไม่อยากไปอัดในเกม เอยโยสวัสดีผมอะไร คุณสงสัยสินะว่าไอ้คนนี้มันเป็นใคร เออ คุณก็อาจสงสัยเหมือนกัน ผมคือมิสเตอร์ ไปโผล่ช่องอื่น เอ้ยอย่าเรียกกูว่าเกาะคนอื่นดังนะ เพราะคือผมก็อาจจะไปโผล่ช่องนู้นช่องนั้นช่องนี้บ้าง เช่น
ลนแบบอ้าวเหี้ย
คลิปนี้
เออคุณผู้ชมไปรุม นั่นไงเหี้ยต่อหน้าต่อตา
ช่องนี้จะเป็นช่องแนวเล่นเกม ซึ่งผมอาจจะไม่ทำคลิปแนวแบบเล่าเรื่องอะไรงี้บ่อย เพราะช่องนี้จะเป็นช่องซิทคอมเกี่ยวกับเกม ใช่ <laughs> คติช่องนี้ก็คือเล่นทุกเกมให้เป็นเกมตลก ใช่ ยกตัวอย่างเช่น เอ๊ะ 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 อ่า Jesus น้ำมันหมด หรือเล่นเกมผี ใช่ ทุกคนคงอาจจะได้ยินผมกรี๊ดจาก ไอคลิปที่แล้วใช่ <laughs> ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมผี กดไปดิร้อยหนึ่งร้อยซับ ผมเล่นแน่ ผมซื้อผมผมเล่นสองภาครวดเลย ผมสาบานต่อหน้า Jesus กังฟู งั้นก็ขอโทษแล้วกันที่คลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยสำหรับทุกคน เพราะ ผมคือเหมือนจะไม่มีอะไรทำแล้วจริงๆ เพราะคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำช่องของผมเอง ซึ่ง ผมก็รู้สึกว่า เออ มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย การทำคลิปแบบนี้ เอ้ย ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยทำ ทำช่วง นี้ขึ้นมาก็ดีเหมือนกัน ใช่ ถ้าคุณอยากนั่งดูช่องเก่าๆ คุณก็ติดตามช่องนี้ไปเลย ช่องนี้จะเล่นเกม ใช่ เล่นเกมไงให้เก่า ใช่ แล้วจะมาพร้อม